มา หล่ออย่างเงี้ย รูปหล่อมากเลย ไป โอ้สุดยอดเลย ไปไหน นะจะเดินไปไหน เดินไปไหนเอ่ย เดินไปไหน หาทางเยี่ยวแล้วหาทางเยี่ยวแล้ว ติงลี่ ไหนลูก หืม ไหนเอ่ย ติงลี่นี่หาไล่แต่เพื่อนเพื่อนเลยนะติงลี่ มันเป็นหมาที่น่ารักเขาเจ้าของคนเสียเงินให้เขาหลายอะไรนี่มันไล่กัดมอเตอร์ไซค์เพิ่น มอเตอร์ไซค์คันใดมากอะไร คันใดมากอะไร เอาเออเอาที่สบายใจ ไปไสไปไสนั่นไปไสนั่น ฮะไปไส มานี่เร็ว มาติงนี่มา เร็ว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  มาเลยมาเลย มานี่เลยเร็วๆเข้า ติงลี่ อย่าหลบนะ ไปแล้วไปไกลแล้ว โอ้บ่ได้กินลูกอันนี้มันเอาไปกินเบิดกระแต กระแตกระต่าย กระต่ายกระแต โอ้ยดอกแค่ ดอกแค่หลวง เก็บไปตำไปลวก จ้ำน้ำพริกคือสิแซ่บนะ ดอกแค่ใหญ่ อืมโลนเต็มเต็ม บ่มีผู้ใดเก็บ ไปกินกับป่น เก็บไปกินกับป่น อืมนี่คือยาว่านหางจระเข้ นี่ ไอ้น้องเอามาปลูกไว้นี่ ใส่กระล้อรถ มันเป็นยาเด้อนี่เด้อ ว่านหางจระเข้ ดอกเต็ม กินลวกจิ้มกับป่นปลาทูเนาะแซ่บๆต้นมันใหญ่ใหญ่ มะม่วง สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามประวัติในเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย